โอมุชเปอร์สวัสดีค่ะมาพบกับน้องต้าอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ค่ะน้องต้าก็หลังจากที่ทำงานมานะคะ จะไป หาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่น่าจะไถนาอยู่ที่นานะคะ ยังไม่กลับบ้านก็กลับมา จากที่บ้านแล้วรู้สึกว่ายังพอมีเวลาอยู่คิดถึงท่านนะคะ ก็เลยจะมาหาค่ะ นี่ก็เห็นคุณป้าเขาก็กำลังถางหญ้าที่คันนาอยู่นะคะ ก็ถ่ายเสร็จไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่แต่ว่านาของน้องต้านี่จะอยู่ นู่นเลยค่ะ ไกลๆฝั่งนู้นนะคะ มองไม่เห็นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องต้าก็ จะไปหาคุณพ่อคุณแม่จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ นี่พี่ๆค่ะ น้องต้าก็มาถึงนาตัวเองแล้วนะคะ นี่ตอนนี้คุณพ่อยังไม่ได้ถ่ายนานะคะ น่าจะไม่มีน้ำค่ะ ต้องรอน้ำก่อน นี่ แต่ว่าโซนฝั่งนู้นคุณพ่อก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จริงๆเราก็สามารถเอามอเตอร์ไซค์มาถึงนะ แต่ว่าตรงสะพานนั้นนะคะ ปกติเราก็สามารถขับรถมาได้แหละ แต่เนื่องจากว่า มันไม่ค่อยดีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่กล้าก็เลยจอดไว้ตรงนู้นนะคะ ก็เดินมาอีก นี่ น้องต้าก็ เอาผลไม้ น้ำอะไรต่างๆ พวกนั้นนะคะ ขนมก็มาฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วย นี่ หนักมือมากเลยนะคะ นี่ ไม่รู้เนาะว่าคุณพ่อคุณแม่จะอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่แหละเนาะ คุณพ่อก็ไถนาไปด้วย เลี้ยงวัว ด้วยนะคะ อันนี้ที่สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นหญ้าวัวค่ะ นี่พี่ๆลองดูนะ รอบๆนาเขียวชะอุ่มไปเลย มองไปทางไหนก็รู้สึกดีต่อใจจริงๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เวลาประมาณ3 โมงกว่าแล้วนะคะ ใกล้จะ4 โมงแล้วค่ะ แต่ว่ารถไถนาคุณพ่อก็ยังอยู่นู่นนะคะ นี่ คุณพ่อน่าจะกลับไปพัก ที่กระท่อมหรือเปล่า ไปดูกันนะคะ อ๋อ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  อ๋อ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  แกล้งแกล้งแกล้ง อ๋อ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  อุ้ย อย่าไปขวิดเขานะ โอ้ฉี่ไปเลยนะเธอ มันบาดเจอหรือไง เจ้าหมูสวัสดีค่ะเจ้าป้าสวัสดีค่ะ เกี่ยวบุ้ยเดียวน่ะ ดูอีกค่ะ อ๋อ คุณแม่ไปถางหญ้าที่สวนเพิ่งมานะคะ สวนนี่ก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง อยู่ข้างบนนู่นค่ะ แต่ก็เดินลงมาหาคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ จะเป่าด้วยเนี่ย โอ้ย นี่ ถ่ายบรรยากาศข้างใน คุณพ่อน่าจะเหนื่อยนะคะ นอนพักอยู่ค่ะ อีจุโม ตาซะ อีโก โอ๊ย คิดถึงเฮาเหรอ อยากจะมาดมกลิ่นเฮาเหรอ ไหน โอ้ จะหมดหรอ ดูฮะ ได้ก็เหลือเขานะ กองฟางนี่กินไป ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนอาทิตย์ก่อนนี่ยังเต็มเลยนะคะ โอ้ สุดยอดมากเลย ไป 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 ยังไม่ขึ้นกระท่อมดีกว่านะคะ เราไปพาพี่ๆ ไปชมสวนกันดีกว่า อยากไปดูด้วยนั่นแหละ โอ้ย ขนุนออกผลลูกเดียว โอ้โห เดี๋ยวจะไปชมต้นกล้ากันดีกว่านะคะ ครั้งก่อนน้องต้ากับคุณแม่ก็เคยมาหว่านนะคะ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะ นี่ ตอนนี้ยังไม่มีหอยนะคะ อีกหน่อยมันจะมีอะค่ะ มันซ่อนอยู่ในดินแหละ โอ๊ย ลมแรงมาก น้องต้ากะว่าจะไปเก็บผักด้วยนะคะ อยากกินผัก ผักบนดอยปลอดสารพิษ นี่นะคะ ลำธารสายนี้นะคะ ก็เป็นลำธารที่เราใช้ในการปลูกข้าวนี่แหละค่ะ สายเล็กๆ นะคะ โอ๊ย ต้นกล้าผ่านไป2 อาทิตย์นะคะ โอ้สวยเลย ขึ้นเท่ากันไหมน้อบางที่อาจจะหนาหรือเปล่าโอ้ดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ครั้งแรกที่น้องต้าหว่านข้าวนะคะ หว่านต้นกล้าค่ะ ตอนเด็กก็เคยหว่านอยู่แหละช่วยพ่อแบบก็ไม่ได้จริงจังอะไรเนาะตามประสาเด็กอะ พอปีนี้นี่ ก็มาศึกษาเรียนรู้วิธีการทำนาจากคุณพ่อเนี่ยค่ะดูเหมือนมันง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเป็นเรื่องที่ยากยากมากๆเลย นี่ สวยมาก ต้นเริ่มสูงแล้วค่ะ นี่ส่วนนี้ก็เป็นกล้าเนาะที่หว่านในน้ำค่ะส่วนฝั่งเนี้ย คุณพ่อก็หว่านต้นกล้า บนบกอะค่ะปลูกเหมือนข้าวไร่เนี่ยแหละค่ะ นี่ ขึ้นยาวแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนที่คุณพ่อปลูกน้องต้าไม่ได้มาช่วยนะคะนี่ น้องหนูก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแบบ กล้าในน้ำกับบนบกนี่ทำไมต้องแยกกันเนี่ยวันนั้นถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า ถ้าเราหว่านกล้าบนบกเนี่ยค่ะจะได้ผลผลิตเยอะกว่าในน้ำข้าวจะออกรวงดีนั่นแหละค่ะ นี่ บนบกก็หว่านไปเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ เรามาอัปเดต ตองกอกันต่อนะคะผ่านไป3 อาทิตย์ ลูกกินได้หรือยังน้อ ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นนาคุณลุงค่ะ นี่สังเกตนาบนดอยมันก็จะไม่ราบเหมือนในเมืองเนาะ ก็พื้นที่ไหนมันราบนิดหน่อยเงี้ยเราก็จะขุดทำนาเลยอันนี้ก็จะขุดไว้ตั้งแต่ รุ่นปู่แล้วล่ะค่ะ ตอนเย็นแล้วนะคะต้อง เอาวัวเข้าคอกแล้วค่ะมัดไว้ เพื่ออาจจะแอบไปกินต้นกล้าเราเงี้ยค่ะ นี่ กินทั้งวันแล้วนะคะ ยังกินไหวอยู่ กินเยอะมากจริงๆเลยค่ะ อ๋อ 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 ไปเข้าคอก เฮ้ย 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 这来好呢，来那去对。你咋没熬着呢？你去对。
ลาที่แย่อีกเสียที คือช่วยอยู่ดีเนี่ยคือวันละเป็นเลยดิ
เดะ
ไปทาง
เคยช่วยน่ะ
ชื่อเดทองขอเดทองว่า ทักไปได้เลยดีนะ
เออ ดอกคนเนี่ย ตัวนี้นี่ขี่หลังได้นะคะ มันให้ค่ะ
ดอยเอเว่